เราจะเคิมเลย
ไปข้างบนครับ
ตรงนี้ด่านปลายปลามา มีเว้ย
มี
โอ้ยควาย
โอ้ย
ยึดตี
เนี่ยตีเลยเหรอ มาแล้วมาใกล้ๆกูดิ
มานี่มานี่มานี่มาเร็วมาตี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 มาตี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 
โอ้
แบบเลยไหม
กูว่าไปกูว่าตายไป
อ๋อ
กุ้งจริงกุ้งจริง โหแม่งเลยทีเด็ด นั่นแล้ว
อย่าอย่าตามกูมา ฮอสคิง
กูหิวให้แล้วนะเมื่อกี้
อ๋อ เอาเดี๋ยวสู้ มาล้านแล้ว
ไอ้สัส แม่งกูยืนตีตั้งนาน้
โอ
ฮัตโตคิง
ฮอสคิง
โอ้ตาคอยแน่
เอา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 
เนี่ยแล้ว เปิดโค้ดดอกนี้ก็ไม่รอดด้วย
ลาก่อนครับอูเดียครับ มาเอเนจีบอย
เดี๋ยวมานี่
ปั่น อูเดีย
กูเดียวบอกนะวินาทีนี้กูจะรอดไหมเอ่ย
อ๋อ
โอ้โห เป็นไงล่ะ
โอเคมึงกูไปยึดที่อื่นเนี่ยกูมานะบ๊ายบายอากลางโลให้บ๊ายบาย
ห่วย
ไปแล้วครับ ช่วยด้วย
จริงจริงจริงกุ้งกังกังกัง
มึงจะมาหากูดิทุบ
อ่า
อีกแล้วแม่งเจอคาทัดอีกแล้ว
โอ้ยเฮียเฮีย เฮียข้างหลัง
เอา ไป
อือไม่โดน มือ โซน่าแม่งแฟดเมาแม่งใจที่หายเลย อุ้ยอุ้ย
เขาจะโยกไม่ทอเว้ยมานะ
ว้าว ตกใจ อุ้ย
โอ้ย เขาจะโยกไป
กุ้งยิงกุ้งยิงกุ้งยิง
โอ้โห
ลาก่อย
กุ้งยิงนะ
ไม่เอา
ยิงแน่นอน
มึงโมโหอะไรกูปะเนี่ย
แล้วไป ไปแล้วโว้ย
เฮ้ย
มึงโมโหไอ้เหี้ยอะไรกู
เฮ้ยขอเลือกขอเลือกขอเลือก
รอบ
โอ้เลื่อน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 
รอบหน้าเล่นด้วยเด้อ
กูไม่ให้เว้ย
โอ้
สัตว์เลย
อะไรกันเนี่ย
เหี้ยแม่งมั่วสุดบอลเลยเฮ้ย
ที่บอย
ทำคะแนนกันทีเถอะ
อื้อ ก็อยากได้อยู่ครับ
สัตว์แม่งสองรอบละ
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะโอ้โห
อันนี้
โดนรัวๆครับ เจ โฟ ครับ เจโฟ
ไปแล้วเว้ย เจโฟกูไปมาแล้วสมองสมองเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหหมี
อ่ะ ฮะ
เฮ้ยนี่กูเล่นยาสูใช่ไหมแอสซิสถามมาจาก
ฮะ
เอาเก็บไอ้เฮียนี่ พ่อไม่สวย
เฮ้ย วายไปแล้วครับ
โอ้ย
อูเดียอูเดียสตันมันแล้ววิ่ง โอ้ยทำไมต้องเป็นกู
มอนให้มอน
อื อ
เฮ้ยเลือดเลือดเลือดเอาเลือดดีกว่า
อย่า อูเดีย
โอ
โอ้โห้
ยมันมากี่ทางวะเนี่ย
อูเดียอูเดียแม่งรอดได้ไอ้สัตว์
อูเดีย อูเดีย
โดนหัวโคกตกสามดอกไอ้สามดอกตาย
วิ่งเร็วชิบหายเลย หายไปเลย
เฮีย
โวโวแม่งเก่ง
ทำไมมันต้องเล็งกูคนเดียวเลยวะ
มึงมึงตัวหนาไง
สตัน ไอ้ฮิโมเรนเจอร์มันเก็บอยู่ข้างล่างเดียวเลยให้เก็บเก็บด้วยเนี่ย
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูจะตายแล้ว วิ่งสิครับดอกนี้ ไป
โอ้โหโดนยังกี่ตัวละ
ทีบทีบ
โอ้ เพื่อนกูแต่ละคน
เอเนจีหมด
จีจีให้จีจี
ตายหมด จีจีเลย
จะล่อมาหากูนะ
โซล่าอีกคนเดียว
อย่าล่อมาหากู นะบอกอย่าล่อมา เฮ้ยควรมันมาละมันให้มา มันมาละ นี่กูเดินโอ้โหเดินเข้ามาตรงนี้ แบบนี้
เดี๋ยวครับ
ฮิวปั๊บแทงปึ๊บ
รอร้านอยู่นะครับ นั่นแหละครับ
เร็วดิเฮ้ยหลังเนี่ยหลังเนี่ยเฮ้ย
ไปหน่อย
ทุกรอบเลย
ขอขอติดไปหน่อยไปด้วยไปด้วย
ปั๊บแทงไม่โดน
<laughs>
โอ้แอสซิสหกตัวไอ้สัตว์ แอสซิสรัวๆโอ้ตีปั๊บตีปั๊บแล้ว ทีนี้ นี้คู่แทงนี่ มีเดินมาเว้ย
อ้าวไปก่อนแล้วครับ
ไม่ได้
อลิสตาได้
โอ้โหตัวแม่มาเทศ ต้องใครแฟดวะ
ไม่รู้อ่ะให้รู้อ่ะกูรอดอยู่เนี่ยให้รู้กูไปแล้ว
โอ้โหเดียกู เดียแม่งหายตัวแล้วจะรอด
ลูเดียแม่งได้เรื่องไหมเนี่ย
ที่ด้วย
โตน่า
อูเดีย
เดี๋ยวกูได้ออกของแล้ว
โอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ฝั่งเราไม่มีตัวไฟเตอร์ดีๆ
จริงๆยาสูบไฟเตอร์มันก็ดีนะ
อย่าเอาตามกูดิเอ้ยให้กูตามมึงดิเอ็ง
ถามว่ากูเกิดไหม
เอ็งให้กูตามมึง
ที่เจ็ดเนี่ยบอกฟูเนี่ยเน้นเลย
เอ็งให้กูตามมึงดิเฮ้ย
โอ้โห
<laughs> ลาก่อนยาสูบ ไปแล้วเด้อ
วะ
โว้ จีจีครับผม
ยังกูยังอยู่กูยังอยู่ ยังยังไป ไปไล่มันเลยอีก เก็บไปยังเก็บเก็บเก็บไปเที่ยหมดเลย
ฮึบ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ข้ามาหาเจ้าแล้ว
เอาเอาเอาเฮียน้องน้องฟุ้ง
<laughs> อ่ะ
ให้ตาเป็นฝูงนะ
โอ้โหดอกนี้บ๊ายบายตัวหน้า
ไปแล้วไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ
ยึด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 เออไปแล้ว
ยึดยึดยึดวิ่งอ้อมแมปอย่างนี้แหละกู ไอ้แม่งเปิดโกนมาแล้ววะ
พวก
เฮ้ยสามสองหนึ่งอึ๊บ
กูก็ยังรอดอยู่
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บไปนู่นแล้วกัน ไม่เอา ชัดดาว กูเดียบ
โคตรเลย
ถามว่า จะไม่เล่นยาสูโออีก
<laughs>
โดนยับเลย
ได้แล้ววิ่งได้แล้ววิ่ง
มันยับจังวะเฮียรอบเนี้ย
เฮ้ยเฮียนี้แล้ว เฮียแล้ว
เฮียแล้วเฮียเดินไม่ได้
ยึดเลยยึดเลยยึดเลย ยึดเลย ยึดเลยกูวิ่งแล้ว มียึดมึงก็ยึดกูวิ่งแล้ว
ชื่อชื่อพุ่งไม่โดน
เพื่อไปด้วยไปด้วย <laughs> จ๊ะ จ๊ะ
จ้าจ้า
อูเดีย อูเดีย
เสร็จมึงอะเสร็จมันน่ะ
อู้
โอ้แม่งเลย
อู้
เฮียแม่ไปไหนวะ ช่วยคุยต่อคอยนะ
อุ้ยไปแล้วอูเดียลาก่อนแล้ว
อูเดียอูเดียมานี่อูเดีย
อ๋อทำไมกูต้องตายด้วยวะ มาแล้วครับ
ไปช่วยครับวิ่งนั่นไง
มาทำไมวะ มาตายได้ไงวะ
กูจะรู้เนี่ยแล้วมานากูเครื่องไม่ทันแล้วเนี่ยกดรัวๆเลย
โคตรห่วง
อุ้ยอุ้ย วาย
โอ้ที่มึงยังไม่ช่วยกูบักอะตอมเนี่ยพูดมาก
<laughs>
โอ้
กูใส่หูฟังอยู่
แม่ง ตายคนเดียวนะ แล้วแม่ง
จะแหกปากเลยนักหนาวะ
มันออกต้าน บักอะตอมมันออกต้านเวทมา
รู้เลยรู้เลย
แล้วกูมาทำไมก็ไม่รู้
นี่อาลงกูมาใหม่เลย
<laughs> โอ้ยไปหน่อย <laughs> กูมาทำไมวะ
มันไปยังไงยังรอบเนี้ย
มาทำไมก็ไม่รู้
มันมาแล้ ว มันมาแล้ว
อูเดียตายเยอะ
โอ้โห
เดียวกู
โอ
เก็บเลย้เก็บเลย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 เอาเออนั่นแหละไปแล้วเว้ยกด
ย
เปิดโค้ดวิ่งเลย
เนียนกูเนียนกูเนียน กูเนียนไปกันนั่น
อ่าโดนยก เอาซอนยา
ไอ้ที่ไม่ข้าม
เหี้ย
ข้ามาแล้วพระเอกมาแล้วจ้า
ไปมาแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยไอ้กูลืมไปทางมันตัน
หยุด ไปด้วยอือ
ใครกล้าเข้าไว้เหี้ย หมีแม่งมาอย่างบัลเลอร์
โอ้โห
เออบ่กินดอก
แม่งเอ
นี่มันคือ้
ยใครแม่งจะไปคุยกับมัน
บ่กินบ่กิน
หมีแม่งโคตรน่ากลัวเลย
นี่มันคือตัวใหญ่แท้ โอ้โหบักอะตอม อะตอมเราออกต้านเวทมาออกมาทำห้อง โอ้โหมึงออกไฮตี้มาด้วยออกคำหอกเลย หมีมา ไปบนสีดอกนี่
มึงเล่นเกมไงมึงลืมแล้วเหรอ
เออเออเนาะโอ้ยควาย
มึงอย่ามากูดิ
ควายและไอ้นี่ก็ล่อมาอีกแล้วบักเบิร์ดมึงล่อมาทำไม ฮ่า
เอ้ยไม่ให้ไม่ให้กินกูไม่ให้กิน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮียแล้ว
โคตรแรงเลยหมีมีสโลว์ด้วย
โอ้หมีมันตัวใหญ่เว้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว
ไปหน่อย <laughs> บินไปบินมา
ข้างหน้าอีกไปแล้วเว้ย
โอ้ยไหวแล้วฝากลูกแบบข้าด้วย
เปลี่ยนเป้าหมาย
โดดแตก
อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้ยสมองสมองจริงแล้ว
โอ้เดียวโอ้เดียว
เอ่อ
โอ้เดียวโอ้ขอบคุณโอ้ขอบคุณ
เอาอูเดียอูเดีย
โอ้ ตาย
โซล่า
ขอบคุณ
วิ่ง
เอ่อ
โซน่า
ดิเลยรอหาเลย
กูวิ่งแล้ว
อ๋อแล้วจาวานโปแล้ว
วิ่งเลย แล้วมันมันต้องวิ่งดูแบบเลยวะเหี้ย
โอ้กูได้ทำไมตรงนี้วะ
แล้วกูมาทำไมวะทำไมกูไม่อยู่บ้านวะ
โอ้
อ่าชิบหายแล้ว อ๋อทางเอาทางตันอ๋อทางตัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตะวันโฟ ตะวันโฟ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
อืมกูแม่
แต่ว่าแล้ว นะ
วิ่ง
เออ
ล่อกู
นี่กูวิ่งมารอบหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ตายแน่นอนครับ
เหี้ยอะไร
แม่งเอ้ย อะไรเนี่ย
เก็บเลือดเก็บเลือดดีวะทำไมไม่เก็บเลือด
เล่นอะไร
ตายครับ
อะไรอูเดียมเล่นอะไร
โอ้ยเหี้ยมันไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยควายไปไหน
อูเดียมเล่นอะไร
ควาย
ควาย
มึงดูแต้ม มึงดูแต้ม
ไอ้เหี้ย ยังไม่ตาย อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอา เดี๋ยวกูไปให้
มึงแพ้
ตาย ตาย
ติ้งตุ้ม
กูเดียวไม่เอื้อ
นี
กูเดีย่วไม่เอื้อเว้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ให้เจอนี่ครับกูเดียว
อุ้ย
อ้วนตามมาแล้วไปแล้ว
ควายมาควายมา
โหไม่อ้อมเลย
อู้ เอื้อ หายไปเลย
มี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 เอาเลยเอาเลยตาบันตักทองแล้วก็วิ่งทะลุนั่นแหละ
โคตรแรงอ่ะ ตาย
ตาย ตาย
อ้าวซอนยา
ตาย ตาย
เราภูมิใจใช้ซอนยา
โซล่า ฮะ
อยู่ข้างหลังมึง
มันตีอีกแล้วเหรอมันตีแล้วเออไปมันตีไป
อื้อหือ
พอใจแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วุ้ตุ๊บตุ๊บ
เจ๊เจ๊ได้ฟังเราได้แล้วมึงมึงใครแน่
ตายตายตาย โอ้โหฟุก
อ่า
มันตัวเล็กอยู่แล้ว เอ้ยมึงช่วยกูหน่อย
อย่ามาแอมกับกู
มาเลย
เนี่ย
เกมพลิกแล้วเกมพลิกแล้ว
พลิกอะไรอ่ะเยี่ยมไปสิบเจ็ดต่อร้อยเจ็ดสิบสาม
ต่างแค่ร้อยเดียวเอง
พลิกเช็คแล้ว
ยาวยาว
เอส
เกมพลิกไปเก็บเก็บไอ้นี่เก็บไอ้นี่
อ้าวไม่มีใครเชื่อกูด้วยไอ้สัตว์
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ย ล่างก็บนล่างสองบนหนึ่ง อย่าตายนะอังลิอังลิมา
โอ้โห
จะโซ่จะโซ่เห็นอะไรไหมยาโอ
นี่
ทำไมกูคนเดียว
หมากู
มานี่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 
เออหิว กูต่ออีกที
อ้าวทำไมกูกู
ตุ้ม โซนาเอ้ยโซนา
กูรอจังหวะล้านอยู่ มันจะยิงเร็วๆ อูเดียอูเดียอย่าอย่าอย่าโหดอูเดีย
เอ้ย
ไปอุเดียอุเดีย
จะตายมันไม่หา
วิ่งวิ่งถีบหน่อย
อ่ะแทงไม่โดน
วัวทองคำ
มีไปยึดนู่นวะ ยึดนี่ก็ได้
พลังชีพเตา เฮ้ย
ป่าเฮีย
เอ้ยมานี่มานี่มานี่โซน่าโซน่าโซน่าเออไปยึดล่างก่อนไปยึดล่างก่อน เฮ้ยเฮ้ย
หนีหนี
กดมากดบ้างกู
อังลีถอยก่อน
โอ้โห เปิดกดวิ่งอย่างไว ไปนู่นแล้ว
Yes you can.
Yes am I ตึม
โอ้
อ้าวลาก่อนครับ นั่นนะครับ ตามเวรตามกรรมแล้วกันครับ
ไปต่อไปต่อ
ออกเฮียอะไรออกเลยออกแพ้แล้ว
เฮ้ย ตุ้ม enemy double kill
ฆ่ามันอูเดีย อูเดียฆ่ามัน
ulti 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 โซน่า ulti อือ อ่ะ ก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะครับ
เหี้ยแพ้
หนีเหรอจะวิ่งสู้ผม หนีไม่มีทางวิ่งสู้ผมหรอก
เออ
นี่ไงทำเสีย
แพ้อีกแล้วน่าเบื่อเหลือเกิน